สวัสดีครับ PB Card Game นะครับ ก็มาสู่คลิปแนะนำการ์ดนะครับ Battle Spirit ของเรา โดยที่สัปดาห์หน้านะครับ ภาคใหม่จะมาขายกันแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นคลิปแนะนำตัว X-Ray นะครับ ในภาคใหม่ ครึ่งปีแรกนะครับ เนื่องจากว่า Battle นี้มันจะขาย สัปดาห์หน้าใช่ไหมแล้วก็จะเว้นไปอีกประมาณ 5-6 เดือนนะครับ แล้วก็จะไปขายชุดที่ 2 อีกทีก็คือครึ่งปีหลัง ฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าครึ่งปีแรกเนี่ยเราจะได้เล่นนักกษัตริย์ตัวไหน แล้วก็ combo skill จะเป็นยังไงนะครับ มาเริ่มกันที่ตัวแรกดีกว่านะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ตัวแรกขอเริ่มด้วยสีเหลืองนะครับ สีเหลืองนะครับ นักกษัตริย์จะมาแค่ตัวเดียวนะครับ ครึ่งปีแรกนั่นก็คือ 12 จักรพรรดิเทพแห่งปีชวดนะครับเมาซู เมาชูนะ ตัวนี้ก็เป็นจักรพรรดิเทพที่ว่า คอต่ำที่สุดแล้วมั้งนักกษัตริย์ที่ว่าคอต่ำที่สุดนะคอ2แล้วก็ สามารถใช้ skill seal ที่ง่ายที่สุดแล้วก็คืออัญเชิญแล้วก็ seal เลย ลง turn แรกได้เลยด้วยนะครับ โอ้เป็นตัวที่ว่า ถือว่าน่าเก็บครับน่าเก็บสำหรับคนที่ว่าเล่น skill seal แล้วก็เกิดเอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ยตัวนี้คุณจะมีติด deck ไว้นะครับ เป็นตัวที่ดีต่อให้ต่างสียังไงแต่ว่าถือว่า cost ถูกมาก เดี๋ยวเรามาดู skill กันดีกว่านะครับ skill level 1 2 3นะครับ seal นะครับ เมื่อสปิริตนี้ถูกอัญเชิญนะครับ สามารถนำ soul core ใน reserve เราไปวาง ride เราได้ คนเลือกเทอมแรกก็สามารถ seal ได้เลยนะครับ แล้วก็เลเวล1 2 3นะครับ อีกอันนึงก็คือสปิริตนี้สามารถรวมร่างกับ Brave โดยไม่สนเงื่อนไขรวมร่างได้ โอ้โห หมายความว่าสามารถรวมร่างได้กับทุก Brave นะครับ โดยที่ไม่สนเงื่อนไข ก็ สบายๆเลยนะครับ อย่างนี้ก็ ใส่ Brave รุ่นใหม่หรือว่ารุ่นเก่าตัวไหนก็ ทับกับตัวนี้ได้เลย แล้วก็สุดท้ายนะครับ skill ที่ว่าอยู่ระหว่าง seal นะครับเลเวล2 3นะAttack Step ของผู้เล่นทุกคนนะครับ เมื่อสปิริตเผ่าจักรพรรดิเทพ10 มงกุฎของเราถูกทำลายโดยเอฟเฟกต์ของคู่แข่ง จะสามารถยังคงอยู่บน field ในสภาพเดิมได้ ก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าโดนระเบิดโดยเอฟเฟกต์ก็จะอยู่ใน รูปแบบเสื่อมสภาพต่อไปนะครับ ไม่โดนทำลาย ก็ เหมาะกับสีเหลืองนี้ครับเหมาะกับสีเหลืองนี้แล้วก็ สามารถเอามาเล่นกับตัวโบโมที่เป็นจักรพรรดิเทพ เซมูเลียที่เรา อธิบายไว้ในคลิปที่แล้วได้ด้วยนะครับ โอ้ก็ถือว่า เก่งและควรมีติด deck ไว้นะครับ ตัวนี้แม้จะไม่ได้เล่นสีเหลืองก็มีเก็บไว้ได้นะครับ ตัวที่2นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสีขาวกันดีกว่านะครับเพราะสีเหลืองมีตัวเดียวนะครับ สีขาวจะมี2ตัวนะครับ ตัวแรกก่อนเลยนะครับ ก็คือ 12 จักรพรรดิเทพปีแห่งปีมะแมนะครับกอเรียชีฟ ก็ เป็นสีขาวนะครับ แล้วก็เป็นเผ่าสมิงจักรกลด้วยนะครับ ตัวนี้ เลเวล1 2 3นะครับ seal นะครับ เมื่อสวิตนี้โจมตีนะครับ สามารถนำ soul core บนสวิตนี้ไปวาง life เราได้ ก็ตีแล้วก็ seal นะครับ skill มาตรฐานดี ไม่ยากเท่าไหร่นะครับตัวนี้ แล้วก็อีก เอฟเฟกต์หนึ่งนะครับเลเวล1 2 3นะครับ Attack Step ของคู่แข่งนะครับ ตัวนี้เมื่อ life เรากำลังจะได้รับความเสียหายโดยคู่แข่ง สามารถทิ้งใบบนสุด ของ deck เรา6ใบนะครับ เพื่อให้ life ของเราไม่ได้รับความเสียหายนั้นได้ ก็ โอ้ถือว่าเป็น skill ที่แปลกนะครับ สีขาวโม่ deck ตัวเอง แบบนี้เอามาเล่นกับม่วงได้หรือเปล่า <laughs> โม่แล้วขุดไม่แน่นะครับอันนี้ก็อาจจะเอามาเล่นกับม่วงก็ได้ ถือว่าเป็นตัวที่ว่าแปลกเหมือนกัน เพราะว่าขาวไม่ค่อยมี skill โม่ deck ตัวเองนะ มาคาดว่าในกล่องคงจะมี support เกี่ยวกับ การโม่แน่นอนนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ระหว่าง seal นะครับ ระหว่าง seal จะมี2 skill นะครับเลเวล1 2 3นะครับ Attack Step ของคู่แข่งเหมือนกันนะครับ สปิริตนี้จะไม่รับเอฟเฟกของคู่แข่ง โอ้ก็ สมบูรณ์แบบนะครับ ใน turn คู่แข่งจะมี barrier สมบูรณ์แบบ แต่ใน turn ของตัวเองถ้าเกิดเจอก็แสงยก หรือว่าเจออะไรพวกนี้ก็อาจจะลำบากหน่อยนะ อาจจะลำบากนิดนึงนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับเลเวล2 3 ระหว่าง seal นะครับ เมื่อสปิริตนี้โจมตีนะครับ ใน turn นี้ สปิริตเผ่าจักรพรรดิเทพสีมงกุฎของเรา1ตัวจะไม่ถูกป้องกัน โอ้ ก็มี skill บินผ่านด้วยนะครับโอ้สรุปนี้จะ เป็นสีขาวแต่ว่าซับทั้งเหลืองทั้งม่วงได้เลยนะครับ ไม่ถูกป้องกันนี่ก็คือเมื่อก่อนจะเป็น skill ของสีเหลืองนะครับ แต่ว่าช่วงหลังนี้ตั้งแต่ภาค Ultimate ขาวนี่ก็จะบินผ่าน ก็งงเหมือนกันนะครับ แล้วก็เหลืองก็จะเป็น skill อย่างอื่นแทน แล้วก็สีขาวอีกตัวหนึ่งนะครับ สีขาวอีกตัวหนึ่ง ก็คือ 12 จักรพรรดิเทพแห่งปีฉลูนะครับ อาวาลันไบสันนะครับ ตัวนี้เป็น seal เป็น burst seal นะครับ คือ seal จากการเปิด burst นะ หลังจากเราเสีย life นะครับ เมื่อ life เราไม่เกิน 3 อัญเชิญไม่จ่าย cost การ์ดสปิริตนี้ หลังจากนั้นสามารถนำ soul core บนสปิริตนี้ไปวาง life เราได้ คือต้องเสีย life ก่อนนะครับ แล้วก็ถึงจะใช้สามารถ skill seal ได้ แล้วก็ life ต้องไม่เกิน3เลยนะ ออกแนวพวก6ขุนพลเลยนะครับ คือ life ไม่เกิน3นะครับ ถึงจะอัญเชิญได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราวางไว้ turn แรกแล้วต่อให้เสีย life turn แรกๆก็ไม่สามารถอัญเชิญได้นะ แล้วก็เลเวล1 2 3นะครับ เมื่อสปิริตนี้ถูกอัญเชิญนะครับ นำ spirit ultimate ของคู่แข่งหนึ่งตัวกลับไปไว้ใต้สุด ของ deck ก็ bye bye เลยนะครับ ไม่ได้เจอตัวนั้นอีกเลยนะครับว่าไว้ใต้สุด ก็เป็น skill ที่แปลกดีนะครับแต่ก็เหมาะกับขาวดีครับ เอาไว้ใต้สุดเลย สามารถลงสดได้นะครับ ลงสดแล้วก็ skill ก็ยังเกิดได้นะครับ แค่ถ้าเกิดเราจ่ายสดเนี่ยก็จะไม่สามารถ ใช้ seal ได้นะครับ เพราะ seal ต้องเบิดมาจาก burst เนาะ แล้วก็ระหว่าง seal นะครับเลเวล2 3นะครับฟอนเทสฟอร์เทสนะครับ turn ของคู่แข่งสปิริตเผ่าจักรพรรดิเทพ10มงกุฎรูปแบบฟื้นสภาพของเราจะไม่รับเอฟเฟกต์ของคู่แข่ง นี่ก็ turn คู่แข่งนะครับ ก็ ไม่รับเอฟเฟกต์คู่แข่งก็ตีสบายครับ เดี๋ยวนะ turn คู่แข่ง turn คู่แข่งก็ turn เราอะนะเอ้ย turn คู่แข่งก็คือ อีกฝ่ายตีบึ้มไม่ได้อีกฝ่ายตีบึ้มตียกตีปรับนอนไม่ได้นะครับ รูปแบบฟื้นสภาพนะ เอาไว้ตั้งรับแข็งๆได้เลยนะครับ ก็ จะเป็นสายตั้งรับนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่า เป็นแกะสีขาวก็จะเอามาตีก็จะสลับกันนะครับ ตัวนี้ก็จะตั้งรับแบบแข็งๆได้เลย เป็น double symbol ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็น double symbol ด้วยนะครับ แนะนำว่าถ้าเกิดว่าจะเล่นตัวพวกนี้แล้วก็ ให้ใส่กับพวกยูแฮนนะครับ เผื่อเราโดนผนึกหรือว่าโดนตัด burst อย่างเนี้ย ใส่กับพวกยูแฮนเนี่ยน่าจะอัญเชิญได้ค่อนข้างแน่นอนมากกว่านะครับ เพราะว่าในตัวยูแฮนก็จะมีตัวใหม่มาด้วยนะ ในกล่องของบัมซันนะครับ ก็จะมีตัวยูแฮนมาให้ใหม่นะครับ ก็จบไปสำหรับสีขาวนะครับ แล้วก็มาสู่กล่องสุดท้ายที่มีนักษัตริย์นะครับอันก็คือสีฟ้านั่นเองนะครับ สีฟ้าก็จะมี2ตัวเช่นกันนะครับ ตัวแรกนะครับก็คือ12จักรพรรดิเทพแห่งปีกุล คาลามิตี้โบอาโอ้โหชื่อเท่ซะด้วยนะครับ ตัวนี้ ของสีฟ้านี่เผ่า โอ้โหเขาเผ่าใหม่เลยนะครับคารา เดี๋ยวนะ ขออ่านนิดนึงนะ ครามดีเดือดเหรอ ครามดีเดือด เป็นจักรพรรดิเทพแล้วก็ครามดีเดือด โอ้ เผ่าใหม่หรือเปล่านะครับ เพราะว่าไม่เคยได้ยินเลยนะครามดีเดือด ตัวนี้ซื้อเมื่อโจมตีนะครับเลเวล1 2นะครับ ก็นำโซคอบนสวิตไปวางที่ ride เช่นกันนะครับ แล้วก็ ระหว่าง seal นะครับเลเวล1 2 Stampede โอ้ นึกว่าวันพีซมาเองนะครับ ตัวนี้เมื่อสวิตนี้โจมตีนะครับ โจมตีโดยเลือกระบุ สวิตคู่แข่งหนึ่งตัวที่มี cost ต่ำที่สุด เมื่อทำลายสวิตที่ป้องกันเลือกระบุสวิตที่คู่แข่งที่มี cost ต่ำที่สุด 1 ตัวให้ป้องกันเป็นใบถัดไป ให้เลือกตัว cost ต่ำสุดจากที่เลือกได้ไม่นับตัวไม่รับผล คือพูดง่ายๆว่าสามารถเล็งเป้าตัวเคอต่ำสุดได้นะครับ ตัวเคอต่ำสุดได้แล้วก็ จะเป็นอย่างนั้นไปเรื่อยๆคือพูดง่ายๆคือไถบอร์ดนะครับยกเว้นตัวไม่รับเอฟเฟกต์ ก็คือไถบอร์ดเพื่อนจนหมดเลยครับแต่ว่า เดี๋ยวนี้รู้สึกจะถามเพจมาถ้าเกิดว่า ตัวต่ำสุดตัวต่อไปเนี่ยเป็นพลังเยอะกว่าก็บังคับท้าชนนะครับตัวนี้คือบังคับที่ว่าจะต้องไปชนกับมันนะครับ ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเจอบอร์ดที่ว่า พลังสูงสุดแล้วก็เราถ่ายไปอย่างนี้เรื่อยๆเนี่ย ก็ตัวมันก็จะตายเองนะครับ <laughs> คือถ่ายตัวต่ำสุดก่อนแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆจนถึงพลังสูงสุดนั่นเองพูดง่ายๆแล้วก็บังคับท้าชนนะครับตัวสภาพวางนอนก็ สามารถที่จะโดนเล็งได้นะครับตัวนี้โอ้ ก็ถือว่าถ้าเกิดว่าลงมา เล่นกับฟ้าล้วนนะครับแล้วก็ลงมา เธอแรกๆได้ก็บอร์ดเพื่อนก็จะหมดเลยนะตัวนี้บอร์ดเพื่อนก็จะหมดเลยนะครับ โอ้ก็ถือว่าโหดดีนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับเลเวล2นะครับ Attack Step ของเรานะครับเมื่อสปิริตที่ป้องกันสปิริตเผ่าจักรพรรดิเทพ10มงกุฎของเราถูกทำลายสูญสลาย ทิ้งใบบนสุดของคู่แข่ง8ใบโอ้ ไอ้นี่คือมี skill โม่ไปด้วยนะครับโอ้โหถ้าเกิดบอร์ดเพื่อนเป็นตัวเล็กๆเนี่ย เจอซิลที่ว่าแล้วก็เราใช้ skill Stampede ไปเนี่ย แล้วก็ตัวนี้เล็งเป้าตีไปเรื่อยๆโดยที่อีกฝ่ายไม่ได้ flash จบBurst Wall จบอะไรอย่างนี้ก็โดนโม่ไปเรื่อยเลยนะครับ โอ้โหอย่างนี้ก็ มีสิทธิ์ที่จะโม่จนจบเกม ใน turn นั้นได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าออกมา turn ที่ว่าคู่แข่งมีมอน เยอะๆอย่างนี้ก็น่าจะโดนถ่ายจนหมดนะครับ ติด Brave สักหน่อยน่าจะสนุกนะครับเพราะว่า พลังก็จะได้สูงขึ้นมาหน่อยนะครับ 18,000 นี่ก็กลางๆนะ ไม่ต่ำแต่ก็ไม่ได้สูงเวอร์จนชนิดที่ว่าจะไถบอร์ดเพื่อ ได้จนเฮี้ยนเตียนหมดนะครับก็ติด Brave ไว้หรือว่าตอนลงแล้วใช้ skill ก็ดู BP ของเพื่อนเป็นหลักนะครับจะได้ ไม่เสียเปล่านะครับ แล้วก็มาใบสุดท้ายนะครับใบสุดท้ายก็คือ12จักรพรรดิเทพแห่งปีจอนะครับกรีด็อก เป็นร่างประกอบนะครับจักรพรรดิเทพร่างประกอบตัวนี้ของสีฟ้าตัวท้ายแล้วก็ ของครึ่งปีแรกนะครับ ตัวนี้นะครับเลเวล1 2 3 seal ก็เมื่อสวิตนี้โจมตีเช่นกันนะครับ แล้วก็ระหว่าง seal อย่างนี้1 2 3นะครับ พันเดอร์ ตัวเมื่อสวิตนี้โจมตีหรือป้องกันนะดูการ์ดใบบนสุดในมือคู่แข่งทั้งหมด เลือกทิ้งการ์ด magic จากที่ดูนั้น1ใบสามารถทำให้เอฟเฟกต์ main flag ของการ์ด magic นั้นทำงานทันทีโดยไม่ต้องจ่ายคอร์สได้ โอ้โห คือถ้าเกิดว่าเราเอาไว้ตั้งรับเพื่อนโจมตีมาแล้วก็ดูมือเพื่อนเพื่อนมี Burst Wall เนี่ยใช้ Burst Wall เพื่อนในมือแบบง่ายๆเลยนะไม่ต้องจ่ายคอร์สด้วยนะครับ โอ้โห เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเจอเนี่ย ถ้าเกิดนะไม่มีการ์ดที่ว่าในมือไม่รับเอฟเฟกต์เนี่ยก็คือโดนทิ้ง magic แน่นอนนะครับตัวนี้ หรือไม่ก็อาจจะต้องแก้ทางด้วยการใช้ Excel นะครับ ใช้ Excel การ์ดเวทชนิดใหม่ที่เป็นมอนนะครับก็จะ อาจจะหลุดได้นะครับตัวนี้ ต่อไปเลเวล3นะครับ Accept Step ของผู้เล่นทุกคนนะครับ turn ละไม่เกิน3ครั้ง เมื่อมือของคู่แข่งลดลง ฟื้นสภาพสปิริตเผ่าจักรพรรดิเทพ10มงกุฎของเรา1ตัว ถ้าเอามาโจมตีเนี่ยพูดง่ายๆเอามาโจมตีดูมือเป็นเวททิ้งลุก นะครับ ก็คือได้3ครั้งโอ้โหมือนี้เวทนี่หายเลยนะครับ เป็นการผนึกเวทแบบไกลๆผนึกแบบทิ้งลงสุสานเลยนะตัวนี้ ต้องเป็น skill ที่ว่า บนมือไม่รับเอฟเฟกต์แทนนะครับ ตัวนี้ถึงจะไม่โดนทิ้งนะครับ โอ้โหไม่งั้นเนี่ยคือหายหมดแน่นอนนะครับ เล่นกับถ้าเกิดเจอกับ deck ยุคเก่าเนี่ยก็คือ ยุคเก่าก็ไม่น่ารอดนะครับ เก่งมากๆครับตัวนี้เก่งมากๆ และที่สำคัญคือมี gem รถเขียว เอามาเล่นกับเขียวได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ ไม่ว่าจะ turn รุกหรือ turn รับนะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะเอามารับก็คือเอามาป้องกัน แล้วก็ดูเวทเพื่อนแล้วก็ลุกได้อีก โอ้โห นอกจากจะใส่ Excel หรือว่าใส่เวทน้อยๆครับ ถึงจะถ้าเกิดเจอตัวนี้ก็คือเฮี้ยนนะครับ โอเป็น skill ที่อ่านแล้วรู้สึกเก่งมากๆเลยนะครับ ตัวนี้หมาสามหัวนะครับแค่เซเบรอส ครับก็จบแล้วนะครับสำหรับ12 นักษัตริย์ที่ว่า จะมีในครึ่งปีแรกนะครับ จะมีในครึ่งปีแรกก็มีทั้งหมด 5 ตัวนะครับ เหลือง 1 ขาว 2 แล้วก็ฟ้า 2 นะครับ ส่วนเดี๋ยวถ้าเกิดมีข่าวอะไรยังไงเราจะมาแนะนำกันอีกนะครับ วันนี้คลิปนี้สำหรับ battle ยาวนิดนึงนะ เพราะว่าเป็นการแนะนำการมีอยู่ 5 ตัวแล้วเราก็อ่าน skill ให้น้องๆได้เข้าใจกันสักนิดนึงนะครับ รวมทั้งวิเคราะห์ combo ให้ด้วยว่าจะเป็นยังไงนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณน้องๆมากๆนะครับ ที่ดูมาถึงณจุดนี้นะครับ คลิปต่อไปเราจะมีอะไรรอติดตามชมกันได้นะครับ ทางช่อง PB Card Game นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย